Hey you นักเลงต่อน มื้อนี้ทีมงานของพวกเฮามีโอกาสได้ยกทัพมาตะลุยหาของกินแซ่บๆ อยู่ที่ ITECC MALL ตึกใหม่
ของ
กินหั้นนะมีหลายอย่างแฮง บ่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน เพิ่นรวบรวมเอามาไว้บ่อนนี้หมดแล้วการจัดงานต้อนรับวันเด็กได้น่าสนใจแฮง
เป็น
และไผที่จะมาก็บ่ต้องห่วงเรื่องบ่อนจอดรถ ว่า ITECC MALL สามารถฮองฮับรถใหญ่ได้ถึง 1,500 คัน พร้อมด้วยรถจักรอีก 4,000 กว่าคัน สะดวกสบายสุดๆ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าลานจอดรถชั้น 1 ช่วงนี้ก็ถือว่ามีเทศกาลฟินฟู้ดฟัน บ่ว่าจะเป็นอาหารของหวานของคาวพร้อมด้วยเครื่องดื่มก็คือมีหลากหลายอย่างแฮง แต่ก็ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอเด้อ จะพาไปต่อที่ลานด้านในชั้น 1 จะมีทั้งแดรี่ควีนและก็ม่วนใจ พร้อมด้วยเสื้อผ้าและเครื่องใช้ที่วางขายภายในร้านหลายอย่างแฮง ย่างเลาะชั้น 1 แล้วก็ไปต่อที่ชั้น 2 จะมีทั้งฮ้านแว่นตา ฮ้าน
มีทั้ง
ฮ้านบุฟเฟ่ต์และก็ของกินอื่นๆ อีกหลากหลาย แวะเติมพลังงานแล้วก็ไปต่อที่ชั้น 4 บอกเลยว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่เสียเวลาหลายที่สุด เพราะว่าหยังซั้นติ ของหลิ้นหลาย ตุ๊กตาก็มีแต่โตงามๆ สาวๆ นี่อดใจบ่ไหวก็เลยพากันไปซูม คือแบบดึงไว้ก็บ่อยู่ จักแม่นพากันอยากได้หยังขนาดนั้น และที่มักแฮงๆ ก็แม่นบ่อนนี้มีของหลิ้นหลายอย่างเด้อ พาลูกพาหลานมาเลาะหลิ้นหั้นนะ บอกเลยว่าอยู่บ่อนนี้เบิดมื้อก็ยังได้ สำหรับคนที่มักออกกำลังกายเฮลตี้เฮลใจ ก็ขอแนะนำเป็นชั้น 5 เลยเด้อ เพิ่นมีฟิตเนสอยู่ มาออกกำลังกายให้ชื่นใจแล้วก็แวะขึ้นไปที่ชั้น 6 จุดพิกัดก็แม่นฟู้ดการ์เด้น ถือว่ามีฮ้านอาหารหลายฮ้าน แถมบ่อนนั่งก็กว้างขวางสะดวกสบาย พากันย่างเลาะมาจนเมื่อยก็เลยแวะเติมพลังด้วยข้าวเปียกหมูกรอบ ทะเลทอดกระทะฮ้อน และก็ตำข้าวเปียก และไผที่พาลูกมาบ่ต้องย้านลูกเหงาเด้อ เพราะบริเวณด้านหน้าฟู้ดการ์เด้นมีของหลิ้นหลายแฮง รับประทานอาหารจนอิ่มท้องแล้วก็มุ่งหน้าไปต่อที่ชั้น 8 ไปเบิ่งฮูปเงาม่วนๆ ก่อนกลับบ้านก็อย่าลืมแวะลงมาที่ชั้นใต้ดินนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นมีสกายซูเปอร์มาร์เก็ต ของกินของใช้นี่โอ้ย มีเพียบสารพัดอย่าง มาบ่อนนี้บ่อนเดียวเกือบเว้าได้ว่าครบจบไปเลย บ่ว่าจะเป็นมื้อวันเด็กหรือมื้อพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถพาครอบพาครัวพาลูกพาหลานมาแวะเล่นได้ เพราะว่า ITECC MALL แห่งนี้รวมเอาทั้งของกินของใช้ บ่อนหลิ้นบ่อนเที่ยวสำหรับเด็กน้อยและวัยรุ่นมาไว้บ่อนนี้จนหมด เว้าได้ว่าครบจบและสะดวกสบายสุดๆ